ในยามที่ล้มให้มองหาไม้ค้ำ ในยามที่หมดหวังให้มองหาพลังแห่งศรัทธา เหรียญนี้ไม่ใช่เพียงโลหะ แต่คือพลังชีวิต และนี่คือเหรียญยืน อายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งธรรมอุทยานครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมาต่ออีกหนึ่ง อี พี นะครับ ซึ่งหนึ่งในสี่พิมพ์นะครับ ในรุ่นอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในพิมพ์ยอดนิยมเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญยืนครับ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมเรื่องราวของเหรียญยืน แล้วก็ไปส่องพระแท้องค์จริงกันได้เลยครับ หลวงปู่เคยกล่าวไว้นะครับว่าไผล้มลุกคลุกคลานให้บูชาเหรียญยืน ไผอยากรวยให้บูชาเหรียญยืนเด้อคำนี้นะครับหลวงปู่หมายถึงพลังของเหรียญด้านหน้าโดยตรงนะครับ ความเชื่อของเหรียญยืนนะครับ เปรียบเหมือนล้มแล้วมีไม้ค้ำทำให้เราลุกขึ้นยืนได้นะครับ ผู้ที่เจออุปสรรคหรือว่าปัญหานะครับ เมื่อบูชาเหรียญนี้จะมีแรงใจ มีกำลังใจ และมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นอกจากนั้นนะครับ ยังเด่นทางโชคลาภและความมั่งคั่ง ใครตั้งใจบูชานะครับ ย่อมเสริมทางการเงิน การค้าขายและโอกาสทำมาหากิน เหมือนที่หลวงปู่กล่าวไว้ชัดเจนนะครับ ไผอยากรวยให้บูชาเหรียญยืน พร้อมทั้งเสริมความมั่นคงและคุ้มครองเปรียบเสมือนมีไม้ค้ำชีวิต ช่วยพยุงให้ก้าวต่อ ลดอุปสรรคความล้มเหลวและป้องกันภัยต่างๆ เหรียญยืนนะครับ ไม่ใช่เพียงเหรียญธรรมดานะครับ แต่คือพลังที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นใหม่เรียกโชคลาภและคุ้มครองชีวิต ด้านหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงยันธรรมดาครับ แต่คือยันต์ประจำตัวของหลวงปู่ที่ท่านเมตตานำมาใส่ไว้ เพื่อให้ศิษย์ทั้งหลายได้ระลึกถึงและเป็นสิริมงคลติดกาย ยันที่เห็นคือยันต์ถอก หรือยันต์ประจำตัวของหลวงปู่นะครับ อักขระชุดนี้เป็นเสมือนลายเซ็นทางธรรมของท่าน ใครมีไว้เหมือนพกบารมีหลวงปู่ติดตัวไปด้วยทุกที่ การใช้ยันนี้ไม่ซับซ้อน หลวงปู่เคยเมตตาบอกไว้ว่า อยากได้สิ่งใดให้เคาะเบาๆและตั้งจิตอธิษฐาน นี่คือการเชื่อมศรัทธาเข้ากับพลังใจและอำนาจยันที่ท่านปลุกเสกไว้ ยันนี้นะครับ เปรียบเสมือนการรวมสมบัติ สาม ประการของมนุษย์เราเอาไว้ครบถ้วน มนุษย์สมบัติคือความสมบูรณ์ในชีวิตปัจจุบัน สวรรค์สมบัติคือความสุขความร่มเย็นในภพหน้า นิพพานสมบัติคือที่สุดแห่งการหลุดพ้น ยันด้านหลังนะครับ ผูกเข้ากับนามแห่งเทพผู้คุ้มครองทั้งสาม อันได้แก่พระศิวะ พระอิศวร พระนารายณ์ครับ เปรียบดังพลังสามโลกที่มาเกื้อหนุนให้ผู้ครอบครอง เด่นทั้งด้านเมตตาโภคทรัพย์แคล้วคลาดและเสริมบุญบารมีให้สมบูรณ์ ยันนี้นะครับจึงไม่ใช่เพียงอักขระบนเหรียญ แต่คือสิริมงคลที่หลวงปู่เมตตามอบให้ ทุกครั้งที่มองให้ระลึกถึงท่าน ทุกครั้งที่เคาะให้ตั้งจิตมั่นอธิษฐาน สำหรับเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับถวายงานโดยคุณทัพทิมวรานะครับรุ่นนี้ผลิตจัดสร้างโดยโรงงานสามสิงห์พุทธศิลป์ครับและได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่วัดสวนธรรมปิตินะครับซึ่งเป็นชื่อใหม่ของธรรมอุทยานนะครับเมื่อเวลา เก้านาฬิกาครับ
ซึ่งเจดีย์ชื่อว่า พระมหาเจดีย์สัพพันธรังสีมันว่าเป็นทางไหนครับหลวงปู่ครับ
โอ้ดีก็ อยู่ซื่อกับมีแต่รัศมีทั้งหกเป่งออกอยู่บนเล่า ขาวกับขาวเหลี่ยมเหลืองกับเหลืองเหลี่ยม ผสมสูตรแต่ว่ามีรัศมีทั้งหกผสมอยู่ในหันตอนนั้น
แสดงว่าผู้ใดได้บูชาเหรียญอายุวัฒนมงคลแปดสิบเอ็ดปีหลวงปู่ได้สร้างเจดีย์พร้อมกันบ่ครับ
โอ้
เพราะว่าเงินอยู่ในเจดีย์หมดเลยครับหลวงปู่ครับ
โอ้ย มีอานิสงส์คักอยู่
สาธุ
เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันเลยครับสำหรับเหรียญยืนอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงปู่ศิลานะครับมาในกล่องสีเลือดหมูนะรายการที่สิบแปดเขาบอกว่าเป็นหล่อนวะหน้ากากเงิน เป็นอ๋อเป็นหล่อนะหล่อนวะหน้ากากเงินสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับราคาจองก็ สองพัน กว่าบาทนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันรายการแรกเลย แม่นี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 ่ ป้าบมีแต่รายการหลักๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ครับ รายการที่สิบแปด เป็นกล่องไม่ขีดโอ้โหนี่ครับ อ่านี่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  หูอย่างกับเหล็กน้ำพีเลยนะเป็นหล่อนวะนะ เดี๋ยวตัดให้ชมเลยโอ้สร้างน้อยด้วยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ โอ้โหนี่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 อ่ะ รายการที่หนึ่งกันก่อนเลยนี่แกะกันก่อนเลย เป็นมีห่วงนะเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่หน้ากากเงินลงไปเขาเขียนที่ระลึกนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ยืนถือไม้เท้านะครับมีรูปประคำด้วยนะนี่ฮะ นี่ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนี่เป็นหล่อนวะเนาะนวะหน้ากากเงินนะ นี่ครับเป็นหล่อนวะแล้วก็สวมหน้ากากเงินลงไปนะครับ ฮะฮะ นี่ดูด้านข้างอีกทีนะ นี่ครับก็จะเป็นแอ่งกระทะนะครับนี่ นี่ฮะโอ้นี่นี่นี่ แม่จีวรนี่เป็นไหวพริ้วเป็นระยิบระยับเลยครับ เป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับ ขนาดความยาวเนาะเดี๋ยวผมวัดให้เลยดีกว่า วันนี้มีไม้บรรทัดมานี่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  ขนาดความยาวก็ประมาณ สามจุดแปด เนาะไม่ถึงสี่เซนดีนะเห็นไหมฮะ สามจุดแปด ความกว้างนี่ก็อยู่ประมาณสองเซนติเมตรนะอ่ะ อ่านี่ครับ สวยดีนะด้านหน้า เห็นไหมเหรียญหล่อนะครับขอบจะเกลี้ยงๆหน่อยนะครับนี่นี่นี่ ด้านหลังก็จะเขียนว่าเจริญอายุวัฒนมงคลโค้ดนะครับเป็นโค้ดเจดีแล้วก็ยันนะครับ นี่ฮะ เขียนว่าอะไรเอ่ย อ๋อธรรมอุทยานนะครับนี่นี่นี่ธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เฮ้ย สามหกสี่แม่นึกว่าหนึ่งหกแปด เดี๋ยวดูดูอีกทีอีกรอบนะ สามหกสี่นะครับรุ่นรวยสามเทพเห็นไหมฮะรวยสามเทพแล้วก็เป็นลายเซ็นนะครับนี่แม่นี่นี่ นี่ครับสวยดีนะแม่นี่ รายการที่หนึ่งนะรายการนวะหน้ากากเงินหล่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปกันนะ มีรายการสิบ สิบเอ็ด เจ็ดรายการสิบ สิบเอ็ดก่อนแล้วกันเนื้อเงินอ่ะเป็นเนื้อเงินมาในกล่องสีน้ำตาลนะครับเนื้อเงินนี่ จำนวนการสร้างเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะนี่ครับจำนวนการสร้างจองก็ สองพัน กว่าบาทนะอ่ะมานี่ครับ เนื้อเงิน อืม อืม เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ เป็นอย่างไรแม่ถ้าเนื้อ เลขสวยรุ่นนี้ต้องบอกว่าราคาพุ่งพรวดเลยนะ นี่ครับ อายุวัฒนมงคลก็เป็นรูปไข่แบบนี้นะมาในกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะ อ่ะตัดเลย นี่ครับ โอ้โหรุ่นนี้เงินสวยดีนะเงินเป็นกระจกนะ เห็นไหมฮะ เงินเป็นผิวกระจกนะครับนี่เป็นแอ่งกระทะลงไป นี่ครับห่วงตันนะครับนี่ถ้าเป็นเนื้อเหรียญนี่ห่วงตันโอ้สวยดีนะนี่สโลเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับนี่นี่นี่โอ้โหคมชัดลึกดีจังเลยนะ นี่ครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะ แม่นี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 ่ เหรียญยืนนะครับนี่ บางคนบางท่านก็เรียกใบขี้เหล็กนะ เจริญอายุวัฒนมงคลนะครับนี่ต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะเป็นโค้ดเจดีนะรุ่นนี้นะ นี่ครับธรรมอุทยานนะครับแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้โหเลขสวยนะหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าโอ้โหเลขสวยรุ่นรวยสามเทพนี่ฮะ โอ้นี่ครับเขียนว่า นิพพานอ๋อนี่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  นี่ แหม นี่ครับเดี๋ยวเทียบกับเหรียญ หล่อให้ดูนะนี่ครับเหรียญหล่อจะเป็นอย่างนี้นะเหรียญปั๊มจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมฮะเหรียญหล่อจะหนากว่านิดนึงนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ จะมีรอยปั๊มนะครับนี่เหรียญหล่อจะเป็นแบบนี้นะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันดีกว่า อันนี้เนาะ เดี๋ยวลืม อ่ะรายการต่อไปซึ่งจะเป็นรายการที่สิบเนื้อเงินซื่อทองคำเป็นอย่างไรวิ อ่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกัน มาในกล่องสีชมพูนะ เรียกเนื้ออะไรนะเนื้อเงิน ซื่อทองคำเป็นอย่างไรเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะเนื้อเงินซื่อทองคำรายการที่สิบเนี่ยจำนวนสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยจองก็ สองพันห้าร้อย แล้วนะอ่ะ ลุยครับ นี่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  เป็นอย่างไรเว้ย อ๋อ นี่ครับ เหมือนมีชื่อทองคำนะครับ ซื่อทองคำอ๋อชื่อทองคำ โอ้โหผมนึกว่าซื่อชื่อทองคำเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อชื่อทองคำ แหมอ่านผิด อ่านว่าซื่อชื่อ เนื้อเงินชื่อทองคำอ๋อนี่ครับ เป็นห่วงตันเหมือนกันนะ นะฮะลักษณะเดียวกันกับเหรียญเงินเมื่อกี้นะครับสิ่งที่แตกต่างเลยคือนี่เนื้อเงินชื่อทองคำหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นทองคำครับ จำนวนการสร้างเท่ากันไหม อ๋อสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินหนึ่งร้อยองค์นะนี่นะครับนี่เนื้อเงินนะเนื้อเงินชื่อทองคำก็เป็นอย่างนี้นะ ป๊าบนี่ เลขอะไร เลขอะไร สี่ห้าสองนะครับธรรมอุทยานนี่ครับเจริญอายุวัฒนมงคลเจดีย์อยู่ตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ ระหว่างเนื้อเงินธรรมดากับเนื้อเงินชื่อทองคำนะครับแหมอ่านว่าซื่อ นี่ครับเนื้อเงินชื่อทองคำเนี่ย เห็นไหมฮะ จะโค้ด run number จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะเห็นไหมฮะตำแหน่งเดียวกันนะส่วนโค้ดจะสลับแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ เนื้อเงินจะอยู่ตรงนี้นะเนื้อเงินชื่อชื่อทองคำจะอยู่ตรงนี้นะคนละตัวกันนะอ่านี่ครับเขากำกับเนื้อนะเห็นไหมฮะ เนื้อเงินกับเนื้อเงินชื่อทองคำนะก็สวยทั้งคู่นะผมว่านะครับจำนวนสร้างก็พันกว่าเหรียญนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปกันดีกว่า คือนี่เลยแลเทมเลยเนื้อเงินลงยาแดงเป็นอย่างไรนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ มาในกล่องสีน้ำเงินนะนี่ครับกล่องสีน้ำเงิน ฮึบ โอ้โหนี่ครับ ลงยาแดงแรงฤทธิ์เลยนะนี่ครับ รายการที่หลายๆท่าน ชอบกันเลยนะลงยาแดงนี่ อ่ะนี่เป็นอย่างไรนี่ครับ โอ้โหนี่ครับเป็นลงยาพื้นแดงขุดนะนี่ฮะ เป็นเกล็ดเลยนะนี่ครับลงยาขุดนะครับนี่ ปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ โอ้โหหน้านี่นะ แหม เลขแม่นึกว่าหนึ่งหกแปดหนึ่งหกศูนย์นะครับแม่นี่ธรรมอุทยานตอกเจดีย์มาฝั่งนี้นะเห็นไหม เจริญอายุวัฒนมงคลอำเภอเมืองจังหวัด กาฬสินธุ์นะ นี่ฮะ โอ้โหใช้ได้เลยนะ หนึ่งหกศูนย์รุ่นรวยสามเทพนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นชื่อสามเทพนะครับนี่แล้วก็นิพพาน นี่ฮะ อักขระยันจัดเต็มเลยนะนี่ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยอดนิยมของสายหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับซึ่งเป็นเหรียญยืนก็ความหมายดีมากๆเลยครับและนี่คือเหรียญยืนอายุวัฒนมงคลแปดสิบเอ็ดปีหลวงปู่ศิลาครับท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับโทรหรือว่าแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ รับประกันพระแท้ทุกรายการครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดใน อี พี ต่อไปครับแล้วมาพบกับเต้ย ชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม